สถิตในดวงใจ ไทยนิรันดร์ ขอน้อมส่งเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง สู่สวรรคาลัย ด้วยเถิด24 ตุลา ชาวไทยพาง รันทด แม่หลวงเสด็จ สวรรคต สู่สวรรค์ น้อมส่งพระแม่พันปี ผู้มีคุณอนันต์ กลับสู่สวรรค์ ที่หมาย ขอส่งสำเนียง ส่งเสียงอาลัย ยอฟอนวอนวาย คารวะ ในช่วงเวลา วาระ เอ่ยเป็น วาทา เธอไทย ไทยทั่วลา น้ำตาหลั่ง โศกเศร้า ทั่วทั้ง นประเทศ แม่ของแผ่นดิน และ สิ้นเสด็จและ น้ำตา ไทยเล็ดรินลาย แม่หลวงลาลา ดับหลวง เสด็จตามพ่อหลวง ไปแล้ว นี่แม่จากไป หัวใจลูกแปรว โอ้พระทูลกระหม่อมแก้ว นกเคยใคร จักขอกล่าวย้อน ตอนแม่อยู่ แม่คอยเอ็นดู ทั่วแดนและ ประคับนะประคอง ด้วยสองแขน ไทยทั่ว แว่นแคว้นรักใคร แม่ทรงห่วงใย ใหญ่ยิ่ง ส่งเสริม ทุกสิ่ง สรรสร้าง แม่ทุ่มเทธรรม และ นำทาง สิ่งดี แม่วางจัดไว้ สมศักดิ์และดินา มหาราชินี ลาวประชาชี ชื่นชม และ เป็นแม่ของชาติสะอาดไม่ช้ำเราปราบปลื้มดื่มดำนกันได้ นะ ว่าต่อไปนี้ ไม่มีแล้วหนอ แม่ผู้ชูช่อ และคู่ชาติ ถวายสองบาท เป็นข้ารองบาท ทุกภพ ทุกชาติรับใช้ ให้แม่หลวงที่เคารพ ประสบสุขนิรันดร์ และ เสด็จ สู่ สวรรค์ คาลัย